ท่ามกลางมรสุมความผันผวนในตลาดคริปโตชังเพิงชาวหรือ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance ได้ออกมาเปิดเผยความจริงที่อาจทำให้นักลงทุนหลายคนต้องทบทวนกลยุทธ์กันใหม่ โดยเขาย้ำชัดว่ามีเพียงสกุลเงินดิจิทัลแค่ไม่กี่เหรียญเท่านั้น ที่จะสามารถพุ่งทะยานสร้างจุดสูงสุดใหม่ ตลอดกาลหรือ All Time High ATH ได้สำเร็จ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา CZ ได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดีย X โดยเขากระตุ้นให้นักลงทุนมองระดับราคาปัจจุบันด้วยมุมมองระยะยาวเพราะ หากพูดกันตามหลักการแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่ราคาจะไปถึงจุดสูงสุด ATH ครั้งใหม่ ก็เป็นเพียงแค่การปรับฐาน dip เท่านั้นนอกจากนี้ CZ ยังได้กล่าวเสริมอีกว่าคำถามสำคัญจริง ๆ คือจะมีจุดสูงสุดใหม่ ตลอดกาล ATH เกิดขึ้นอีกไหม คำตอบคือมีแค่เหรียญคริปโตที่แข็งแกร่ง ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะสร้าง ATH ได้สำเร็จ ฉะนั้นจงมองหาโปรเจกต์ที่มีศักยภาพในระยะยาว และมีโอกาสเติบโตสูงๆเข้าไว้ การออกมาแสดงความคิดเห็นของ CZ เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ตลาดคริปโตยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนอย่างสูง หลังจากตลาดเพิ่งเผชิญกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นแม้ปัจจุบันจะมีข่าวดีว่าสหรัฐได้บรรลุข้อตกลง หยุดยิง ระหว่างอิหร่าน อิสราเอลแล้ว แต่ก็ไม่มีสิ่งใดรับประกันได้ว่าตลาดคริปโตจะไม่เผชิญกับความผันผวนอีก ในอนาคตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา 23 มิถุนายน มีรายงานระบุว่าทางการอิสราเอลได้จับกุมชายวัย 27 ปีในข้อหา หารกรรมหลังพบหลักฐานว่าเขาได้ปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของอิหร่าน เพื่อแลกกับค่าตอบแทนเป็นคริปโตเคอเรนซี ผู้ต้องสงสัยชายรายนี้ถูกกล่าวหาว่า รับภารกิจจากต่างชาติ ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย และเขายังดำเนินการหลายอย่างตามที่ผู้ว่าจ้างสั่งเช่นการถ่ายภาพบ้านของเจ้าหน้าที่ของรัฐการบันทึกฐานทัพ และพ่นสเปรย์พ่นสีกราฟฟิตี้ที่มีสัญลักษณ์ทางการเมือง ซึ่งการกระทำเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นการพยายามสร้างความปลุกปั่นภายในประเทศอิสราเอล คดีดังกล่าวถูกเปิดเผยผ่านแถลงการร่วมของหน่วยงานความมั่นคงภายในประเทศ ชินเบต และตำรวจเขตเทลอาวีฟ ซึ่งเผยแพร่ต่อสื่อท้องถิ่น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าองค์กรข่าวกรองของอิหร่านได้ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการเข้าถึงชาวอิสราเอล และเพื่อปกป้องดูแลความสงบสุขทางหน่วยงานรัฐ จึงได้เตือนพลเมือง และบุคคลที่อยู่ในอิสราเอลว่า ไม่ควรไปมีส่วนร่วมกับบุคคลต่างชาติ หรือกระทำภารกิจใด ๆ แทนพวกเขา การจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสความตึงเครียดที่รุนแรงขึ้นระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ในโลกไซเบอร์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตอย่างเห็นได้ชัด เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มแฮกเกอร์ที่สนับสนุนอิสราเอลออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อการโจมตีครั้งใหญ่ที่เจาะเข้าไปในแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตของอิหร่านชื่อ Nobitex ซึ่งเป็นเว็บเทรดที่ใหญ่ที่สุดในอิหร่าน โดยสามารถดูดเงินออกไปได้กว่า 90 ล้านดอลลาร์ พร้อมทั้งประกาศเตือนว่าจะมีการโจมตีอีกในอนาคต โดยมีเป้าหมายที่โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่เชื่อมโยงกับรัฐบาลอิหร่าน ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้เข้ายึดคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เก็บข้อมูลดิจิทัล ซึ่งเชื่อว่าใช้ในการติดต่อกับสายลับอิหร่าน โดยมีชื่อของชายคนหนึ่งชื่อออเบนชาวเมืองเทลอาวีฟเป็นผู้ต้องหา หลังถูกจับกุมเบลินถูกนำตัวขึ้นศาลแขวงเทลอาวีฟ ซึ่งได้มีคำสั่งขยายเวลาการควบคุมตัวออกไปจนถึงวันที่ 26 มิถุนายน เพื่อการรอตรวจสอบเพิ่มเติม